บางทีการเคร่งเครียดกับงานมากจนเกินไป จนทำให้ความสุขหลายอย่างหล่นหายไปจากชีวิตเราอย่างไม่รู้ตัว ถึงแม้ว่างานจะสำคัญนะคะ แต่การออกไปเที่ยวก็มีอะไรดีๆรอเราอยู่ ลองหยุดพักให้ชีวิตมี balance สักหน่อย
กลับไปดูใหม่ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยนะถ้างั้น
ออกไปเที่ยวกับตากล้องกากๆกันค่ะ
ขอ shutdown จากงานหน่อยนะคะวันนี้เดี๋ยวพักเรื่องเครียดๆของงานไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์นอนกันที่ ศรีราชากันดีกว่านะคะ
วันนี้เรามีนัดกับกลุ่มพี่ๆน้องๆออกไปกางเต็นท์เพื่อพบปะสังสรรค์กันที่ WE Camping ค่ะ เหมือนอากาศจะไม่เป็นใจนะคะ เราออกเดินทางท่ามกลางฟ้าฝนกระหน่ำมาแต่เช้าเลยค่ะ ในใจก็หวั่นๆอยู่ว่า ถ้าฝนตกทั้งคืนสภาพจะเป็นยังไง แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนใช่ไหมคะ เพราะว่าการออกไปตั้งแคมป์ในช่วงหน้าฝน แน่นอนว่าเราจะต้องพบเจอกับสภาพฝน ความชื้น และก็อากาศที่หนาวเย็นอยู่แล้วล่ะค่ะ เราเดินทางตามทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี โดยตั้ง จี พี เอส ไปที่ WE Camping เขาเขียวชลบุรีได้เลยนะคะ หลังออกจากทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด ก็เข้าตามเส้นทางมาตามซอยค่ะ เป็นถนนสองเลนสวนกัน เราก็วิ่งตามถนนมาเรื่อยๆ ผ่านทางลาดยางมาระยะหนึ่ง ก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางก็จะมีทางลูกรังนิดหน่อย แต่รถเล็กก็ไปได้สบายค่ะ ขับรถง่ายๆ ชั่วโมงกว่าๆก็ถึง
อีกหกร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
We Camping เป็นสถานที่กางเต็นท์ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ การเข้าเช็คอินก็ตอนเที่ยง เช็คเอาท์ก็ตอนเที่ยงเหมือนกันนะคะ แล้วสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีห้องน้ำสะอาด มีจุดล้างจาน จุดต่อไฟ แล้วก็รับรองความปลอดภัยค่ะ มีรั้วรอบขอบชิด แถมบรรยากาศดีอีกต่างหาก เรามาถึงที่นี่ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆค่ะ ตอนนี้ก็ ฟ้าครึ้มครึ้ม อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ นึกว่าฝนจะตกหนักค่ะ พอมาถึงจุดตั้งแคมป์ อากาศเย็นสบาย ก็จะมีวิวภูเขาสลับกับสวนไร่นานะคะ ด้านหลังก็จะมีการขุดบ่อ มองแล้วก็นึกว่าจะเป็นแกรนด์แคนยอนค่ะ สถานที่ก็กว้างขวาง เหมาะสำหรับการรวมกลุ่มทำกิจกรรม Camping พักผ่อนจริงๆค่ะ เมื่อเวลาไล่หลังเรามา พระอาทิตย์คล้อยต่ำ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก็ยังโชคดีนะคะ พอได้เห็นแสงสีส้ม ปะปนอยู่กับสีฟ้าคราม พร้อมกับพระอาทิตย์ที่กำลังลาท้องฟ้าไป สำหรับอาหารเย็นวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งปิ้ง ทั้งย่าง มากมายเลยล่ะค่ะ ต่างคนต่างช่วยกันนะคะ ทำให้บรรยากาศในการ Camping ครั้งนี้มีความอบอุ่น หลังจากการห่างหายจากพี่ๆน้องๆมานาน เริ่มดึก อากาศก็ยิ่งเย็นขึ้นค่ะ ไม่หนาวนะคะ ค่อนข้างจะเย็นสบายเพราะมีลมพัดผ่านตลอด บรรยากาศเริ่มมืด เสียงพูดคุยกันจอแจ เสียงน้ำแข็งลงแก้ว เหล้า โซดา เบียร์เย็นๆ มีเพลงคลอเบาๆ ภาพความสุขในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นภาพประสบการณ์ในการท่องเที่ยวครั้งต่อไป และสำหรับค่ำคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้เต็มไปด้วยความสดชื่นค่ะ เพราะมีฝนตกโปรยปรายมาในช่วงก่อนจะรุ่งสาง ลมเย็นๆหลังฝนหยุดตกก็พัดผ่านผิวกาย ชมสายหมอกตอนเช้าๆที่อยู่บนยอดเขา ทำให้เราสดชื่น และการได้มาสัมผัสธรรมชาติที่แท้จริง ก็ทำให้เกิดพลัง เกิดความคิด ก่อเกิดไอเดีย เพราะเราได้ผ่อนคลาย ปล่อยกายปล่อยใจให้โปร่งโล่งสบายค่ะ การออกไปท่องเที่ยวนะคะ จะช่วยให้เราได้ผ่อนคลาย เติมเต็มชีวิตให้มีรอยยิ้มค่ะ เพราะการท่องเที่ยวคือความสนุก และเมื่อเราสนุก เราก็จะยิ้ม เราก็จะหัวเราะ และไม่มีสิ่งใดบนโลก สร้างความชุ่มชื่นในชีวิต ได้มากเท่ากับการได้ออกมาเที่ยว เพื่อสร้างรอยยิ้มของเราเอง ยิ่งยิ้มมากเท่าไหร่ ชีวิตก็สุขมากขึ้นเท่านั้น ออกมาเที่ยวด้วยกันค่ะ